ปลานิลก้างมันสิปักติ
เอาควันมาเขา
โอ้ ปลาอีหยังลอยยายเก่งพุ้นน่ะ ของยายเก่งลึกบ่ไหว มึงดู พวกคนเตี้ยๆ ดูบัดนี้ <laughs> ย่างมาหาท่อซะเฮ้ย มันบ่ไหวแล้ว เก็บเอาอยู่ปากท่อพ่อโตน่ะ ขึ้นตะฝั่งซะยาย มันสิไหลมานำน้ำดอก เจ้าอย่าไปลงกลางปานนั้น โอ้ ได้หลายอยู่เด้เนาะ หลายตาแล้ว
แล้วปลาค่อน้อยตัวนั้นมันแล่นไปหาอันนี้ได้นี่ล่ะ ปลาค่อน้อย
ป๊าด ขี้ตมจำขาโลด ยายเก่งเจ้าอย่าลงกลาง ขึ้นตะฝั่งเจ้าผู้เตี้ย แต่ยายนี่ก็ยังจำพุ้นล่ะ ขนาดลาวผู้สูง เอ้ย หลายปีหลาย โอ้ ปลาแรดค่ะ ปลาแรด โอ้ หลายโตแล้วเนาะ ย่างปลาแรดเฮามื้อนี่ <laughs> เผาปลาแรดใส่อบเกลือมื้อนี่ เอา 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 เดี๋ยวรอยายก่อนครับ เอา เอา เอาเข้าไป ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ ปาดโธ่ สุดยอด โอเค
เอา เอา เอา
ขนาดเป็ดลองมันซุมื้อซุมื้ออยู่เนาะ แรดน้อยบ่ ไปหยังเออ ดึกมาโลด เพิ่นสิเลือกเอาดอก ดึกมาหาในแห่ง ในแห่งใส่กระต่า ปะ หับได้พอดีเด้อ ตัวใดบ่ขึ้นก็แล้วแต่มันแล้วเนาะ
เอาว่าให้แก
ตาที่เท่าไหร่เหรอบ่นี่หลายอยู่ตัวละ
หน้าแข้งมือ นี่น้ำมันหน่อย
ตาที่สี่ที่ห้าแล้วเด้เนาะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวก็เละลงมาน้ำโหลดบ่ได้ดอก ยายเอาไม้บ่นี่ นี่แม่ไม้น้ำข่อยแม่ ดึกบ่ไหวหลายเมื่อยล้าขาเด้ เอาบ่ไม้เอา ทำมา สิบ่เมื่อยปานใด มันมีแต่ปูด้วยนี่ นี่แม่จับนี่แม่ ขึ้นมาซะขึ้นมา
หลายคน
ปลาได้เป็นร้อยโลอยู่หรอมั้งให้แห้งว่า ตมหลายค่ะก็ยังว่าย้ายจนย่างบ่ไหวเนี่ย
โอ้ยป่าดีนี่บ่ต้อง
แม่นบ่
ครับ ปลาก็ว่าป่ามันมักมุดผมปลาคอปลาดุกอยู่นี่นะครับใต้ใบไม้นี่เต็มเลย
โอ้ มันต้องเอาไม้มันค่อยสิดึกได้ ย่างไปเพราะเฮาบ่เมื่อย มันสิย่างเก็บปลา เอาเทใส่ในแห้ง
ได้
ในแห้งเดี๋ยวไปเท ข้ามไป
แต่กับลูกน้ำต้องใส่ที่ว่าเหนือ
แม่น ปลาค่อยใหญ่บ่ยายนี่ <laughs> ปลาค่อยใหญ่บ่ โอ้ มันมุดดินอยู่น่ะปลาแรด
ปลานิ่น
โอ้ว้าว มุดตม แห่งย่านก้าง โอ้ อยากขี้ตม
ปลาค่อตัวนั้น หมุนอยู่นั่นล่ะ
ปาดใส่ เออ สิไปเอามาดึงดอก พาไปเบิ่งปลาในโอ่งพี่น้อง มันสิตายส่ำใด ยังส่ำใด
พอไปดูนี่ยังหลายเลย
ฉลาดอยู่ ไปเอาออกซิเจนมาใส่ พุ้นน่ะ หงายท้องเพอเวอร์พะบ้าอยู่
ครับ ไปบาทนะครับ ปลามันเนี่ย
เออ
ปลาลายครับผม
โอ้ เพิ่นยังตายครึ่งต่อครึ่งพู้นแล้วนี่ บ่ว่าแปะตายเบิดเนาะ ยังขี้ลายมันยังปลาแรดเนาะยายเนาะ ปลาอีสบ ปลาแรด